สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะ <laughs> ตัวนี้เป็นตัว GPX Demon 150 gr นะครับ ติดกล่องท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล่องนะครับผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพัน นะ ส่วนแล็กแล็กท้ายนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาประมาณพันหนึ่งเช่นกัน ก็เท่ากับว่าไอ้ตรงส่วนหลังตรงนี้นะครับ หมดประมาณ สองพัน นะ ก็คือติดกล่องไว้ใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ ถามว่ามันเข้าหรือเปล่า มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ เพราะนี่มันเป็นรถทรงสปอร์ตนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะ มีกล่องท้ายเพิ่มเข้ามานะครับ ไว้ใช้งาน กล่องนี้นะครับ เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ อันนี้ผมซื้อมาเองนะ <laughs> ไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็อยากลองดูนะครับ เพราะว่าเวลาผมใช้รถคันนี้แล้วมันไม่มีที่ไว้ใส่ของนะครับ ส่วนใหญ่เราจะแขวนไว้ตรงแฮนด์ตรงเนี้ย พอแขวนไว้ตรงแฮนด์แล้วมันกำคลัตช์ไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังจากติดเสร็จแล้ว ของเจ้าตัว GPX Demon นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ gr ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอาตัวท้ายตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นท้ายสั้นนั้นน่าจะสวยกว่านี้ วันนี้ก็ถือว่าพามาดูแล้วกันนะครับ ตัวรถที่ติดกล่อง เดี๋ยวเผื่อใครหลายคนอยากจะรู้นะครับ ว่าติดกล่องแล้วจะเป็นยังไงนะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ารถทรงสปอร์ตเวลาติดกล่องแล้วมันจะโอเคหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เราก็ทดลองแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่มันก็จะดูแบบขัดๆเล็กน้อยนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมผมเน้นใช้งานนะครับ เอาไว้ใส่ของก็ถือว่าโอเคอยู่ ติดไว้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาดูเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะสำหรับตัวกล่องกับตัวแล็กท้ายของรุ่นนี้นะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับร้านค้าใดๆนะ อันนี้ผมซื้อมาเองแล้วก็เอามาใช้งานเองแล้วก็รีวิวนะครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ